สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและเยอร์เกน คล็อป คู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิต ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุน ลีกา แซด เก้าเก้าสอง ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมา ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ตอนนี้มีการแจกเสื้อเชลซีของเมสันเมาท์พร้อมสกรีน ยังไงก็เข้าไปติดต่อดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ถ้าคุณนึกถึงชายที่ชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่า คุณคงนึกถึงความยอดเยี่ยมของเขาในฐานะผู้จัดการทีม และการพาทีมคว้าแชมป์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยที่อยู่กับบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก หรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตาม บ้างอาจบอกว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก เขาคุมแต่ทีมใหญ่มันเลยทำให้เขาได้แชมป์ แต่ความเป็นจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ก็คือการที่เขาคว้าแชมป์มาแล้วทั้งหมด สามสิบสอง ถ้วยกับ สาม สโมสรที่เขาคุม มันยืนยันได้อย่างหนักแน่นครับว่า ถ้าคุณกำลังถามหาโค้ชที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ตลอดช่วง สิบ ปีหลังสุด และทำมาได้ในระดับสุดยอดอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี คำตอบนั้นคนส่วนใหญ่น่าจะเลือกไปที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ แต่คนเก่งทุกคนก็มีแรงจูงใจ ที่ตัวเขาต้องทำตัวเองให้เก่งขึ้นตลอดเวลา พยายามพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็มีเช่นเดียวกันครับ ไม่มีข้อยกเว้น เขาต้องเจอกับยอดโค้ชมากมายครับ ตลอดทุกทีมที่เขาไปคุม ถ้าคิดว่าคู่แข่งที่ยากที่สุดเนี่ยในชีวิตของเขาเนี่ย ถ้าเราคิดไปเนี่ย เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่ ในภาพจำตอนแรกถูกไหมครับ สมัยที่ทั้งคู่คุมทีมเจอกันในลาลีกา เป๊ป กวาร์ดิโอล่าคุมทีมบาร์เซโลนา ส่วนโชเซ่มูรินโญ่คุมทีมเรอัลมาดริด ฟาดฟันกันครับ เพื่อแชมป์ในสเปนรวมถึงฟุตบอลยุโรป จนเป็นภาพจำณขณะนั้น กับศึกคู่เอกในเอลกลาซิโก เจอกันเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น มีทั้งดราม่าและหลายสิ่งเกิดขึ้นมากมายครับ เป็นหน้าหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล แต่สำหรับส่วนตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วครับ คู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาก็คือชายที่ชื่อว่าเยอร์เกน คล็อป เป๊ปและก็คล็อปนะครับ ฟาดฟันฝีมือกันมาตลอดหลายครั้งครับ ตั้งแต่สมัยที่เป๊ปคุมบาเยิร์นมิวนิกและก็คล็อปคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการเจอกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน ยาวมาถึงการฟาดฟันเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ตอนที่คล็อปคุมทีมลิเวอร์พูล ก่อนที่ในเวลาต่อมา เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะตามมาคุมทีมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ว่ากันตามตรงครับ ในเยอรมันมันไม่ได้ดุเดือดขนาดนั้น เพราะว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยทีมของเป๊ปก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ศักยภาพนักเตะนั้นเหนือกว่าทีมของคล็อปอยู่ หนึ่งถึงสอง ก้าว แต่ว่าในแทบทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยถึงตัวนักเตะของฝั่งดอร์ทมุนด์ยุคคล็อปจะดู drop กว่า แต่ทีมของคล็อปก็สร้างความปวดหัวให้กับทีมเป๊ปแทบทุกครั้งที่เจอกันครับ มีหลายต่อหลายครั้งที่สองทีมเจอกันและดอร์ทมุนด์ จบด้วยการเป็นฝ่ายชนะ หรืออาจจะมากถึงการถล่มบาเยิร์นของเป๊ปเลยก็ได้ แต่กลับกันครับ การต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆเนี่ยของสองคนนี้เกิดขึ้นในอังกฤษ คล็อปสร้างทีมลิเวอร์พูลมาก่อนที่เป๊ปจะย้ายเข้ามา แน่นอนครับดูเหมือนว่าในช่วงแรกครับกุนซือชาวเยอรมันจะทำได้เหนือกว่า ก่อนที่จะกลับมาสูสีในเวลาต่อมา ช็อตที่แฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจดจำได้มากที่สุดครับ คือการห้ำหั่นกันในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลได้เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ แมนซิตี้คว้าไป เก้าสิบแปด แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลทำได้เพียง เก้าสิบเจ็ด แต้ม และกลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นไปได้ โดยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่บ้าคลั่งสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมต้องสู้กันจนถึงวันสุดท้ายของการแข่งขัน เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเพิ่งให้สัมภาษณ์มาไม่นานนี้เขาบอกว่าผมรู้ว่าผมชอบลิเวอร์พูลนะ และผลงานของเยอร์เกนคล็อปก็ด้วย นี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเรา และพวกเขายังเป็นแบบนั้นตลอดมา ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดมาไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยนะครับหรือพยายามโยนความกดดันให้กับคู่แข่งของเขาอย่างเยอร์เกนคล็อป แต่มันคือความจริงที่ว่าทั้งคู่สู้กันอย่างดุเดือดจริงๆครับ คือถ้าหากว่านับสถิติภาพรวมเนี่ยรวมทั้งสมัยที่เป๊ปคุมบาเยิร์นแล้วก็แมนซิตี้คล็อปคุมดอร์ทมุนด์แล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมด้วยกันครับเป็นเป๊ปชนะ เก้า เกมเสมอกัน สี่ เกมครับแล้วก็เป็นเยอร์เกนคล็อปชนะ เก้า หาได้น้อยครับใน list ผู้จัดการทีมที่เจอกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและสามารถสู้ได้อย่างสูสีแบบนี้ และแน่นอนครับว่ามันคือการแข่งขันที่ดุเดือดอย่างเป็นที่สุดแบบที่ทุกคนต้องการครับโดยเฉพาะอย่างปีนี้ครับ ทั้งคู่ยังคงฟาดฟันกันเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นเคยและตอนนี้เรายังมองไม่ออกครับว่าเมื่อจบฤดูกาลใครจะเป็นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ คือผมไม่ได้จะมาบอกว่าติ่งเป๊ปควรจะไปด่าคล็อปติ่งคล็อปควรจะไปด่าเป๊ปหรือควรจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทั้งคู่ต่างสุดยอดในแบบของตัวเอง และผมมาคิดว่าทั้งคู่เนี่ยควรจะมีกันและกันครับ มันช่วยพวกเขาทั้งคู่เนี่ยตื่นมาในแต่ละวันและพยายามอย่างที่สุดครับ เพื่อให้ได้กลายเป็นสุดยอดผู้จัดการทีม และนี่ก็คือเรื่องราวครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา คิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ